อันนี้จะเป็นยา ยาของมีบุญ ยาหยอดหู ยาทำความสะอาด ยาแก้อักเสบ อันนี้จะเป็นของมีบุญนะ อันนี้ จะเป็นหลอดไฟ อันนี้จะเป็นเม็ดมะขามนะ FC อันนี้มะขามไปคั่วบ้าง เม็ดมะขามไปคั่ว ยาย้อมผม ปลาแห้ง อย่างน้อยก็เก็บได้แล้วล็อกหนึ่ง นี่ข้าวสาร โอ้ ข้าวสารก็เหลือดอกเดียว สวัสดีค่ะ โห เดี๋ยวอ่านเม้นต์ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวจัดตรงนั้นเสร็จแล้วก็จัดตรงนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวทักทาย FC ก่อนแป๊บนึง อ้าว คุณยูรินะคะ สวัสดีค่ะ คุณยูริ ประดับจันทร์นะคะ คุณยูริประดับจันทร์ คุณคำใบ คุณภาษาอังกฤษ คุณภาษาอังกฤษ สวัสดีนะคะ FC ทั้ง 111 ท่านนะคะ คุณจำลอง สวัสดีค่ะป้าดา สวัสดีค่ะ คุณกาญจมนนะคะ ดีเลยแม่ดา เอาของมาเก็บที่ห้องเก็บของ อ๋อ ไม่ได้ ของแม่ดาไม่มีไม่เยอะค่ะ มีแค่นี้แหละ เสร็จแล้ว ห้องเก็บของนั้นเอาไว้เก็บเครื่องมืออุปกรณ์การไฟฟ้านะ แม่ดาก็ของแม่ดามันก็มีไม่เยอะ มีแค่นี้แหละ มีเสื้อผ้าแค่นั้นแหละเนาะ คุณรัตติการนะคะ คุณอะไรเนาะนี่ สวัสดีค่ะแม่ดา หนูอุไร เมนูอะไรตอนเช้า ยังไม่รู้เลยค่ะ คุณภาษาอังกฤษนะคะ คุณจุธาพักนะคะ สวัสดีค่ะ แม่ดาเป็นกำลังใจให้จ้านะคะ คุณภาษาอังกฤษ คุณสมศรี คุณภาษาอังกฤษนะคะ คุณภาษาอังกฤษ สวัสดียามเช้าค่ะป้าดา สวัสดี